ตะออก ตกนี่ทำตรงนี้มั้ย หันหน้ามาพี่
อืม
เร็วๆเบิ่งนี่ เบิ่งนี่
หลับ ตามลงมา ร้านยังก็ร้านกล้วยยัง
คันสูง
เออขั้นต้นสูง
บ้านคันสูง
ร้านขั้นสูงคั่ว
บ้านแอมชลนิชา
อืม
ลม
กล้วยกล้วยอินเอมบ่
ครัวอิ่มเอม
ขณะนั่งต่อ โมทัก
ลูกไปชื่อหมูกระทะค่ะ
น้ำโค้งขึ้นหลายตัวนี้
แอมมาอยู่เสียดายเนาะ
อืม โค้งขึ้นหลาย
ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธาย
คนเขามาหลายครับเต็มแพอยู่เต็มเลย
พุทธาย
ค่ำแล้วคน ยังเขามาหลายอยู่ครับ ร้านอื่นบ่มีครับ กินข้าวกินข้าวแล้วเมื่อ มาเล่นมาเล่นครับ
มาหาแอมเฉยๆค่ะ แต่แอมไม่อยู่ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆ